เอ ตอนนี้เดือนอะไรนะ เดือน ห้า ปี สองพันยี่สิบสาม เฮ้ย เดือน หก วันที่ หก สองพันยี่สิบสาม Diablo สี่ ก็ออกมาแล้วนี่หว่า สวัสดีครับทุกคนคุณอยู่กับผม BADZNEW วันนี้ผมจะมาแนะนำ ห้า เกมที่คุณสามารถเล่นรอ Diablo สี่ ได้ ก่อนจะไปรับชมกันนะครับ เหมือนเดิมฝากกดคนละหนึ่ง Subscribe เป็นกำลังใจให้เป็กและก็ส้มโอทำคลิปดีๆในช่องนี้กันต่อไป ถ้าเกิดว่าพวกคุณพร้อมกันแล้วก็ let's go Warhammer สี่สิบ สองพัน Inquisitor เราคือ The Inquisitor หนึ่งในหน่วยรบพิเศษของจักรวรรดิที่จะเข้าห้ำหั่นกับศัตรูแบบไม่มีหยุดยั้ง เริ่มต้นเนี่ยนะครับ ตัวเกมจะมีคลาสให้เลือกด้วยแต่ละคลาสการเล่นก็ต่างกันไปเลย มีทั้ง Heavy Gunner Gunner หรืออะไรอย่างนี้เนาะ แล้วก็มีตัวที่เป็น ดี แอล ซี ด้วยให้เลือกนะครับ และสามารถที่จะเล่นออนไลน์กับเพื่อนได้สูงสุด สี่ คน ทุกแพลตฟอร์ม แถมมีโหมด พี วี พี ด้วยนะ การเล่นเกมเนี่ยจะเน้นไปที่การยิงกันซะส่วนใหญ่ครับ แล้วก็ใช้ skill มันมากๆเลย อย่างแนะนำให้ลองเล่นกันดูถ้าเกิดว่ายังไม่เคยเล่นนะ Wolcen: Lords of Mayhem อีกหนึ่ง Action RPG สำหรับคอ Diablo ที่ไม่ควรพลาด ข้อสังเกตของเกมนี้อีกอย่างคือเขาใช้ CryEngine ครับ ซึ่งทำให้ภาพที่ออกมานั้นสวยงามมาก ถ้าเกิดว่าใครไม่รู้จัก CryEngine เนี่ย ก็คือ Engine ที่สร้าง Crysis นั่นแหละครับ ภาพเลยออกมาสวยสมจริง ฉากต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นป่าไม้ ซากปรักหักพังต่างๆนะครับ สวยงามมากๆ แล้วก็ action เนี่ยก็ดุเดือดสุดๆ มีทุกอย่างที่ Diablo มีเลยนะครับ รองรับการเล่นออนไลน์ได้ถึง สี่ คน ลงทุกแพลตฟอร์มเช่นกัน The Ascent เป็น Action RPG ที่มาในธีมของ Cyberpunk เกมนี้มีจุดเด่นที่ภาพที่สวยงามครับ บรรยากาศเนี่ยหลายๆ คนถึงกับพูดว่าทำออกมาได้ดีกว่า Cyberpunk ซะด้วยซ้ำ เกมมีกลิ่นอายของ Diablo ชัดเจน แต่ก็มีความเป็น Cyberpunk มากๆ combat เกมนะครับ เน้นไปที่การยิงกันแบบบ้าระห่ำเลย ทั้งปืนกล Assault ลูกซอง ปืนพก ปืนช็อตไฟฟ้า ศัตรูแต่ละตัวเนี่ย สมมุติถ้าเป็นหุ่นยนต์ก็ต้องใช้ปืนช็อตไฟฟ้า ถ้าเกิดว่าเป็นคนก็ต้องใช้กระสุนไฟหรือกระสุนระเบิดอะไรอย่างนี้นะครับ แล้วก็ถ้าเกิดว่าใครยังไม่จุใจกับตัวเกมหลักเนี่ยนะ ปัจจุบันมี ดี แอล ซี เพิ่มมาด้วย ซึ่งบอกเลยนะว่าโหดมาก มีเพิ่มคาตานะ เพิ่ม melee weapon เข้ามาอะไรอย่างนี้นะครับ มีการใช้ skill ในการบุกสู้กับศัตรู อย่างเช่น ยกตัวอย่างนะ เราโยนหุ่นยนต์ยักษ์ออกมาแล้วขึ้นไปขับเหมือน Anthem หรืออะไรอย่างนี้ไปเลยนะครับ หรือหรือว่าเป็นแบบ Titanfall สอง อะไรอย่างนี้เนาะ รองรับการเล่นออนไลน์ได้ถึง สี่ คน สามารถเล่นได้ทุกแพลตฟอร์มเช่นกันครับผม Vikings Wolves of Midgard Action RPG ที่จะพาคุณดำดิ่งสู่ยุคสมัยแห่งความดิบเถื่อนแบบไวกิ้ง ท่ามกลางสมรภูมิที่เต็มไปด้วยเลือดและความหนาวเหน็บ ที่พร้อมจะฆ่าให้คุณตายได้ทุกเมื่อ เพื่อความอยู่รอดภายใต้บรรยากาศที่กดดัน และเสียงหมาป่าที่โหยหวน มีเพียงแต่วิถีไวกิ้งเท่านั้นที่จะเอาชนะทุกสิ่งแม้กระทั่งยักษ์โยทันได้ เตรียมค้อน เตรียมขวาน เตรียมดาบของคุณไว้ให้ดี เพราะวาฮาลากำลังเรียกหาคุณอยู่ สามารถเล่นพร้อมกันสูงสุดได้ สี่ คนบนทุกแพลตฟอร์ม Warhammer Chaosbane เกมสุดท้ายจากจักรวาล Warhammer นะครับ อีกแล้วแต่ไม่เหมือนกับเกม Inquisitor นะ ตัวเกมเนี่ยเป็น Action RPG ที่เข้าใจง่ายมากๆครับ จะมีจุดรับ quest จุดบอก quest แบบว่า mark ไว้บน map เนี่ยอย่างชัดเจน skill มีให้เลือกและใช้หลากหลายตามแต่เลเวลของเรา แล้วคลาสแต่ละตัวนั้นเนี่ยเล่นได้สนุกทุกตัวเลยครับ แต่ละตัวเล่นต่างกันมากๆ มีทั้งแบบเป็น support เพื่อน มีทั้งแบบเป็น Rogue Ranger ที่แบบยิงธนู หรือจะเป็นตัว ดี แอล ซี ล่าสุดที่เป็น Witch Hunter ที่จะใช้แบบปืนลูกโม่ยิงกับสัตว์ประหลาดหรืออะไรอย่างนี้นะครับ ซึ่งสนุกมากๆเลย แนะนำว่าให้เล่นกับแฟนหรือเล่นกับเพื่อนก็ได้นะครับ สามารถเล่นออนไลน์ได้สูงสุด สี่ คนทุกแพลตฟอร์ม ยังไงก็ตามแฟน Diablo ห้ามพลาดทุกประการครับผม ก็จบไปแล้วนะครับกับ ห้า เกมที่คุณสามารถเล่นระหว่างรอ Diablo สี่ ได้ หวังว่าทุกคนจะ enjoy กับคลิปแบบนี้ ยังไงเจอกับผม BADZNEW ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ผมไปก่อน สวัสดีครับ